อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวจี้ใหม่นะที่เราปิดมานะครับนั่นก็คือจี้นี้เลยนะอุปกรณ์เขียนแบบหมวกแมวสุดน่ารักนะครับอ่าความสามารถเขาก็มีเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังนะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับไม่แสดงผลเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแปลนสร้างเมืองนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกความสามารถหนึ่งนะครับก็คือเพิ่มการคุมเต๋าแม่นยำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้คู่คีบเพิ่มอีกสิบห้านะครับเป็นเจ็ดสิบอ่านี่เลยนะเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นในวันนี้นะก็ที่เลือกทำจี้นี้มาเนี่ยเพราะว่าเห็นความสามารถมันเฟี้ยวดีนะครับแปลนหมวกเออแปลนหมวกนะครับเออรู้สึกแบบมันเฟี้ยวดีนะแต่ว่ามันไม่มีการย้ายมาให้ด้วยนะผมก็เลยเอามาเล่นกับเคนนะกันเพราะเคนน่ะมันมีการย้ายในตัวสองครั้งนะครับโอเคก็ดูเหมาะสมกันดีนะครับมาเดี๋ยวเราเอามาลองเล่นกันเลยว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนนะความสร้างแลนความคุมเต๋าแม่นยำเนี่ยมันจะแม่นแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะไปมาเราก็เจอเป็นฮันนี่บีเมเลียวนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
น่ากังวลไหมก็ถือว่าไม่น่ากังวลนะเพราะว่าล่างเนี่ยมันไม่มีแมงกะพรุนนะครับก็สบายใจได้อยู่นะ
เย้ ได้เริ่มเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ไป ไหนเรามาดูความแม่นของหมวกเราดิครับเป็นไงนะอ่ะโดนเริ่มเทิร์นเราออกสบายใจละ
สร้างแลนด์มาร์ค
แท็กเกิล สวย
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวโดนระบายสีบ้านนะ อืม อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูความสุดยอดของหมวกเราดีกว่านะครับ อ่าออกเลยไม่ใช่คู่เคียเนี่ยเป็นไง
สิบสอง
แจ่มปะละของใหม่มันก็อย่างนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแปลนกันบ้างนะครับเอาแปลนก็ติดเลยโอ้โหทำไมมันดีอย่างนี้เนี่ยนะครับเนี่ยทำมาใหม่ๆมันก็จะประมาณนี้แหละครับออกดีไปหมดนะ ไปแล้วก็ tackle ไป
ตกพื้นที่พิเศษ
มา เดี๋ยวเราจะมาลองใช้คู่คี่กันบ้างนะครับสำหรับ หมวกแปลนเราแปลนหมวกนะ
ตาฉันแล้ว
มาใช้คู่คี่เพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าติดเป็นไง
สิบสอง
เออของใหม่นะของใหม่โชว์ของใหม่หน่อย
เสี่ยงดวง
มาแล้วเราก็ใช้แปลนนะครับ
ไม่ต้องใช้ที่หลัง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหติดติดเอาติดเอานะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมผมชอบเล่นของใหม่เพราะงี้แหละ ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เพิ่มไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ออกเลยนะ
พื้นที่พิเศษ
มา อืม แล้วเราจะไปอยู่ไหนดีวะ
ตาฉัน
อ่ะสิบเอ็ดดูดิ
สิบเอ็ด
อ่ะลองแปนอีกลองแปนอีกอ่ะแปนแปนแปน โอ้โหแปนไม่ติดแต่ไปเพิ่มไปหกสิบห้านะ พูดถึงเปอร์เซ็นต์มันนะไม่ได้แย่นะดูเปอร์เซ็นต์มันแบบดีเลยนะเนี่ย
สิบ
อ๋อเดินมาทำไมวะเอาโดนขังไปแล้วนี่ไง หมวกไม่ดีนะครับ โดนไปทอยเต่าไม่แม่นเลยนะ
ดับเบิลสอง
มันต้องหมวกเทพแบบเราเนี่ยคุมเต่าแม่นนะครับเนี่ยห้าสิบห้าเพิ่มสิบห้านะแต่เสียอย่างหนึ่งคือแบบ มันมันไม่มีป้องกันย้ายไงเออมันก็ต้องไปหาป้องกันย้ายมาเพิ่มนะอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็เอามาเล่นกับเคนใช่ไหมเออเคนมันมีป้องกันย้ายในตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่เคนเล่นโคตรยากเลยนะอืมถ้าเคนสไลด์ไปข้างหลังได้เหมือนโดยอนนี่จะดีอยู่นะ แต่นี่มันแบบมันสไลด์ไอ้มันสไลด์แบบโดยอนไม่ได้นะมันไปข้างหน้าอย่างเดียว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะ มันก็เลยดูเล่นยากเจอโคว่ะชิบหายแล้วขอคนสองได้ไหมอะ อีโวก็ตบเราสบายเลยนะเนี่ย นะครับ มา อ่าคนสองนะครับดีเลย แต่ผมชอบเนี่ยสีจี้มันนะเนี่ยขนาดเวอร์ชันธรรมดาสีสันคือแบบสวยอะโมเดลจี้คือแบบ อือหือ ดีมากนะครับ หรือถ้าใครปิดจี้นี้ไปเนี่ยแล้วไปใส่ออฟไอ้นั่นเอาก็ได้นะเอาออฟอะไรนะจำชื่อมันไม่ได้ออฟป้องกันย้ายอ่ะ
พื้นที่พิเศษ
หนึ่งครั้ง เออก็น่าจะ ได้อยู่นะ ถ้ามันมีการย้ายแถมมาด้วยน่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
มา ส่วนแปนมันวอผมไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่ามันวอผมมันเป็นร่าง อีโว ไงมันแบบ
สาม
ทำมามันก็จะ <laughs> สงสารแปนนะเออไว้ผมอัพเป็นร่างเวอร์ชั่นตำนานเดี๋ยวผมจะทำแปนมาให้ดูนะมาแล้วก็เล่นเลยนะ
หยุดพักก่อนนะ
ดูดไปทีนึง
สร้างแลนด์มาร์ค
บัตรเชิญนะครับตายเลยปะเนี่ย อ่ะมีบ้าน สไลด์ หายไปทีนึง อ้าวมันไม่สร้างแลนด์มาร์คหรอวะ มันเป็นสามหลัง
เมืองถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญเขามาทำไมเชิญอ่ะเชิญทำลายนั่นเขาไปหนึ่งทีดิโอเค มันไม่แท็กเกิลมันไม่สร้างแลนด์มาร์คเหรอทำไมมันไม่สร้างอ่ะ
สี่
เออแปลกๆมาเดี๋ยวเราลองแปนเราเลยแล้วกันนะ แปนเออแปนติดเลยนะเป็นไงสาบและดูดหนึ่งที
สร้างแลนด์มาร์ค
มา จ่ายมา
ยอด
โอเคแล้วเราก็สไลด์ สไลด์ไปไหนแถวนี้แล้วกันอะใกล้ๆ เออว่ะมันไม่สร้างแลนด์มาร์คให้วะแท็กเกิล แต่ก่อนทำไมมันสร้างให้วะงง ขอซื้อต่ออะ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
บ้านถูกนะครับอ่ะไม่เป็นไร ถอยหลังหนึ่งที เฮ้ยหมวกโอ้ยหมวกใช้คุกกี้นะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะดูดหนึ่งทีก่อนสาบ ดูดไม่ออก ไปตรงนี้คูณสองเลยแล้วกันวะ เออเอ้าแต่ทำไมอันนี้สร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติวะเออแปลกๆว่ะมันเงื่อนไขมันอะไรวะงงนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าตายไป
ยอด Double สิบสอง
หรือว่ามันต้องตก landmark อย่างเดียววะมันถึงสร้างให้ ถ้าสร้าง landmark แล้วมันจะมันจะสร้างอันที่สองไม่ได้อย่างงี้เหรอ
ลงทุน
ใช่ไหม เออน่าจะใช่นะเพราะจากที่เราเล่นดูมันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าแบบสร้าง land แล้วอ่ะและใช้ tackle อ่ะมันจะไม่สร้าง landmark อัตโนมัติแต่ถ้าเราตก land อ่ะและเราสไลด์โดย tackle อ่ะมันจะสร้าง landmark อัตโนมัติ ใช่ไหมเมื่อกี้เราตก land เอามันเลยสร้างให้แต่ถ้าแปลนออกอย่างเงี้ยมันไม่สร้างอย่างเงี้ยเออเงื่อนไขมันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าวะ มาเจอเป็นโครนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แม่ ขอคนสองแล้วกันนะพี่ เฮ้ยไม่มีหมวกโครไม่มีหมวกว่ะอย่างเอาอะครับ แต่ถ้าเราได้เล่นคนแรกแตกเหมือนเดิมนะ อ่าได้เล่นคนแรก
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เขามีอะไรเขามีกุหลาบ เราไม่มีกันเอฟเฟกต์ ไม่เป็นไรนะครับโดดเริ่ม turn ไม่ออกแบบนี้ สี่ถอยหลังอ่าหมวกไม่ออกแต่ยังแม่นนะครับ เอ้าออกนี่หว่านะ โถ่ย แปน
ตาฉันแล้ว
อ่าแปนไม่ออกเอาละใช้คุกกี้
Double สอง
เออ โล่ไม่ชาร์จแบบนี้โดนโคเก็บสบายๆเลยนะเนี่ย
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว
โอ้โหแปนเพิ่มไปแปดสิบ อลังการมากแม่แล้วโล่เป็นไรไม่ชาร์จสักโล่เลยนะเราเราต้องไปหลบไหนถึงรอดปะ แถวแถวนี้ปะ โอ้โหใช้คุกกี้โอ้โห เวลาเจอตัวพวกนี้แบบของไม่ไม่ค่อยออกเลย
ตกพื้นที่
หรือว่ามันออกตอนเจอพวกกากๆวะ มา tackle
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะโดนปลาไป อ่ะผมจะลองดูนะอันนี้คือผมสร้าง landmark นะครับ มันจะไม่สร้างอัตโนมัติปะถ้าสร้างสร้างไปแล้วอ่ะ อ่ะรอดู อ่ะมันก็สร้างอยู่นี่ว่า อ้าวกลายเป็นว่าโคมีบ้านเชิญอีกาเลยนะครับ
Double สิบสอง
เอาละ ทีเดียวแตกปะเนี่ย ขอให้บัตรเชิญออกอีกาไม่ออกสาธุ อ่าเข้าไปสร้าง land ใหม่ แปนเขาออกเอายังไงครับทีนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาเขาเป็นร่างอีโวซะด้วยนึกว่าตำนานนะครับ
แลนด์มาร์ค
อย่าติดกุหลาบ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
มีการลอยอยู่เว้ย
ไม่นะ
ไม่มีหมวกนะโครนะ อ่าแต่ก็โจมตีเราได้อยู่ดีปะ โอ้อีกาออกดีจังวะอีโว อย่าติดกุหลาบสาธุ โอ้ไม่เหลือครับตาย
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้
โอ้ดวงไม่ดีเลย
โอ้อันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาขอใบแรกบ้างเดี๋ยวเราไปลองแปลนกันดีกว่านะ
ทอยลูกเต๋าเลย
ไหนดูซิ อ่ะโดดเริ่ม turn หนึ่งทีนะครับเขามีปาระเบิดใช่ไหม tackle ไป
ตกพื้นที่พิเศษ
สิบสอง อ่าโอ้โหไม่ใช้คุกกี้อย่างแม่นนะครับของใหม่ก็งี้แหละนะ
ตาฉันแล้ว
เอาแปนชิบหายแปนไม่ออก ไม่เป็นไรนะครับเราจะใช้คุกกี้ทอยสองข้างหลังมาหนึ่งที อ่าหมวกไม่ออกแต่ยังแม่นอยู่เฮ้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
มานี่ก่อน tackle
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
สวย อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูแปลนเราดีกว่านะครับ
สาม
ถ้าแปลนไม่ออกเรากลับพื้นที่ไอ้นี้ไม่ได้นะ เสี่ยงดูอ่ะผมเชื่อใจแปลนผมมันออกแน่ๆ เอออย่างนั้นแหละนะครับ tackle สวย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเราก็ไม่โดนโจมตีจากไฟแล้วนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
มา โอเคก็รอเขาออกมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะออกดีตามภาษามันนั่นแหละก็เปอร์เซ็นต์มันดูดีนะครับเนี่ยห้าสิบเพิ่มสิบห้าแล้วก็ ห้าสิบเพิ่มสิบห้าทั้งสองเอ้ยห้าสิบห้าเพิ่มสิบห้านะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ดูดีนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเซซิล เล่นยากครับเซซิลด่านเนี่ยต้องไปเล่นด่านที่ผมเล่นวันนั้นน่ะ ต้องเป็นด่านธรรมดานะถ้าเล่นด่านเนี่ยโอ้โหคือแบบมันจะโจมตีไฟยังไงถูกไหม แล้วก็ติดในประเทศอีกนะครับ อ้าวเลือกหลุมดำอ่ะ เขาจะช้อนหลุมดำสิบสองไหม อ่าบัตรเชิญเราเหรอเขาเอาบัตรเชิญอะไรมาวะบัตรเชิญกุหลาบ อ่าสิบสอง
สิบสอง
โดดไม่ได้นะ แล้วเขาก็จะสิบสองมาดูดเราใหม่ นะ
สิบสอง
โอเคหวังว่าจะไม่ทะลุเออดีนะ ยังมีไอ้นี่อยู่นะครับ เอาบัตรเชิญชิบหายแล้วหมวกหมดแล้ว ไอ้ไม่ใช่หมวกหมดแล้วป้องกันย้ายหมดแล้วนะครับ
เก้า
เออแต่โชคดีที่เขาไปนู่นนะครับ
หยุดพักก่อนแล้ว
สวย โอเคโดดเริ่มเทิร์นมาเราเล่นไหนดีวะ ผมเชื่อใจ
สร้างแลนด์มาร์ค
การขโมยมาเบิ้ลเอออย่างนั้นแหละดูดมา โดนไปก่อนทีหนึ่งครับ จากนั้นผมจะสแคตมาตรงนี้ ย้ายมา เชิญมาสาบเรียบร้อยโดนขังฟองตัดการ์ดตายนะครับ
เย้
เอาการ์ดไม่ตัดโถ่ยมาเราก็โจมตีต่อนะครับสิบสองไปข้างหน้า ไม่ออกนะครับหมวกใช้คู่ขี้ไปเมื่อกี้
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้ดูดไม่ถึงอะเด อ่ะแต่ไม่เป็นไรดูดไม่ถึงก็ช่างมัน จากนั้นเราก็ tackle ไปข้างหน้านะครับตรงนี้ สวย และเชิญมาหนึ่งทีเรียบร้อยหมวกหมดแล้วนะครับ แตก เราเหลือทอยอีกครั้งหนึ่งทอยกลับหลังไปดูดได้นะครับ แต่น่าจะตายแล้วโดนขังฟองขนาดนี้ครับก็ไม่รอดไปนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
โอเควันนี้เราเจอแต่คนเดิมเนี่ยก็เป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาเดี๋ยวมาดูความความแม่นความอะไรของมันนะครับ
สอง
จี้นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าคุณจะเล่นน่ะก็แค่ไปหาพวกกันย้ายมาเพิ่มนะครับอย่างผมก็มาเล่นกับตัวที่มีกันย้ายเงี้ยหรือไม่จะจับคู่กับจี้ที่มีกันย้ายก็ได้นะอย่างเช่นอะไรอะ จี้บ้านอย่างเงี้ยจี้โอ้โหจี้บ้านมันเก่าแล้วจี้อะไรนะที่เข้ามาใหม่ไอ้แมงกะพรุนน่ะ เหมือนเห็นแวบๆว่ามีกันย้ายสองครั้งนะครับเออลองไปหาดูนะ แต่เปอร์เซ็นต์อ่ะดีเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ความสามารถก็ดีนะแต่ติดที่ว่ามันมีสองความสามารถนะบางคนอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่ผมว่ามันเฟี้ยวดีนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คุมเต๋าแบบไม่ใส่หมวกนะครับเนี่ยมันเป็นโมเดลที่แบบแปลกดีนะเนี่ยคนอื่นถ้าจะใช้ความสามารถคุมเต๋าก็คือต้องเป็นโมเดลหมวกอย่างนี้แต่ของเราเป็นโมเดลแปลนอย่างนี้คือแบบมันดูแปลกดีนะครับเออ มา มันดูเท่มันดู เฟี้ยวนะครับ ปกติถ้าความสามารถคุมเต่ามันจะอยู่ในหมวกอย่างเดียวไงเออ แต่นี่ก็มีหมวกครับเนี่ยหมวกหมวกอยู่ในแปลนนะ
หยุดพักก่อนนะ สาม
เดี๋ยวมาดูว่าโดดเราออกไหมนะครับ เคนมันไม่มีล้างพื้นที่มันเล่นยากอย่างนี้แหละ มันไม่เหมือนโดยอนใช่ไหมโดยอนมันมีเอฟเฟกต์ทอร์นาโดนะครับเนี่ยผมพยายามจะเล่นแบบโดยอนอยู่เนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าเคนโดดได้นะ tackle มาตรงนี้ไม่ได้งั้นผมโดดลงตรงนี้เลยแล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
มัน tackle ได้แต่ข้างหน้านะดูดไปทีนึง เอ่อ โหต้องต้องยอมว่ะอ่ะ ทำลายโล่ไปหนึ่งที
ตกพื้นที่พิเศษ
ดูด อ่ะเชิญมา สาบแถวขังฟองนะครับเรียบร้อย ตายตัดการ์ดนะรอบนี้ไม่ตัดมาสามรอบเลยเดี๋ยวตัดการ์ดได้เอามาด้วยปะวะ โอ้โหตัดการ์ดไม่ได้เอามาด้วยแล้วบอกมันไม่ออกนะครับไปสิบไป อ่ะพลอยแม่นนะครับ พลอยแม่นเอาเรื่องเลยนะ มาเราก็เล่นอยู่สองเมืองแค่นี้แหละนะครับ แต่สาบดูดมาหนึ่งที ติดหมวกไหม ติดหมวกครั้งหนึ่ง แล้วก็สไลด์ มาตรงนี้ หมวกหายทีหนึ่งบัตรเชิญเรียกมา ตายนะครับ กู้ไหม
สุดยอด
กู้นะครับแล้วก็ทอยนะครับ สิบสองไปข้างหน้าหนึ่งทีโอเคใช้คู่ขี้เพิ่มเป็นเจ็ดสิบนะครับก็ออกดีอยู่นะ
สิบสอง
ไปแล้วก็เราก็ไปดูดเขานะครับเหมือนหมวกเขาจะหมดแล้วปะ หมดแล้วนะครับ ดูดเชิญ tackle โอ้โหโจมตีหนักเอาเรื่องอยู่นะอ้าวเขามีป้องกันดูดนะครับแล้วก็สไลด์มา แต่ไม่น่าจะป้องกันอันนี้ได้นะเรียบร้อยครับ อืมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ จี้นะครับก็เป็นจี้ไม่มีอะไรมากก็แปนนะครับแปนกับหมวกนะแค่นั้นแหละแปนกับคุมเตานะก็เป็นอะไรที่แปลกตาดีนะครับเออใครชอบความสามารถก็อย่าลืมปิดไปปิดมาเล่นดูนะเออผมก็ส่วนตัวผมก็ชอบแหละแต่ว่ามันต้องหาแบบการย้ายเพิ่มไงใช่ไหมไม่มีการย้ายมันก็เล่นยากใช่ไหมโดนโจมตีมันบางเกินไปนะครับอืมก็สำหรับจี้นี้ โดยรวมผมว่าเปอร์เซ็นต์มันดีนะความสามารถก็ดีนะความสามารถดีเปอร์เซ็นต์ดีอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปเล่นกับอะไรให้มันเหมาะสมนะครับเออสำหรับอีเวนต์นี้ก็มีจี้ดีๆหลายจี้เลยนะส่วนจี้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมมองว่ามันดีทุกอันแหละนะครับความพูดถึงความสามารถนะมันดีทุกอันแต่ว่าอาจจะไม่ชอบเปอร์เซ็นต์ของมันอย่างเช่นไอ้เนี่ย ใช่ไหมชาร์โลซูเปอร์มันสี่ห้าแล้วไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี้ยเราก็จะดูแบบเฮ้ยทำไมไม่ให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาใช่ไหมถ้าใส่เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาอันนี้ก็จะดูดีขึ้นมาเลยนะสลับแปนโลซูเปอร์นะครับเออส่วนเนี้ยเรารู้ดีอยู่แล้วแปนอันเนี้ยเป็นแปนด่านตรวจนะครับเหมาะกับมันวอสีหยกนะอันนี้ก็ดูดีนะครับแล้วก็อันนี้ที่เราทำมานะครับอันเนี้ยความสามารถดีแหละนะก็คือมีแปนกับคุมเตานะครับแต่ต้องไปหาพวกแบบ จับคู่กันย้ายมาด้วยนะครับเออเพื่อความอึดถึกทนนะแต่ถ้าใส่โจมตีอย่างเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเออมันก็คุมเต่าแม่นเอาเรื่องอยู่เลยนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสิบห้านะครับเออจากที่เราลองเล่นดูก็แม่นใช้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย